สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถ คูโบต้า L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ครับ ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกข้างหลังเป็นผานสามนะครับ มีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทครับคันนี้ครับ ครับผานสามตาช้างนะครับนะ ราคาสวยๆเลยท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า ห้า สอง สาม เจ็ด นี่มีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับครับ เป็นรถมือสองล้วนๆเลยนะ ตัวนี้เป็น L สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ สภาพสวยเลย สตาร์ทเราลองขับดูครับ สตาร์ทเลย ครับติดง่ายครับ มีท่อซิ่งให้ด้วยครับ ผานหลังขึ้นไวครับ ผานหน้าเข้าไวเช่นเดียวกันครับ ไปเลย สองแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะคันนี้ครับท่านใดสนใจก็ มาไม่ได้โอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาทรถส่งถึงบ้านแล้วก็จ่ายเงินก็ได้นะครับนะ มาถึงที่ร้านไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรกินข้าวกินปลาก่อนค่อยกลับบ้านครับ เทียบเท่า L สี่สิบเจ็ด เลยครับตัวนี้ อ่าครับทำงานเหมือน L ห้าสิบ นี่แหละครับ เป็นรถสี่สูบครับขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ครับ ครับ ร้านตั้งอยู่วังบัวคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับนะบ้านวังอ่าบ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรครับ โอเค เทปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ